เก็บหมากทันคือเก่าจ้า ปลาตีนอีกพุ่นน่ะ <laughs> นี่แต่มางามๆเลยพี่น้องเอ้ย น้องนัดโพสต์ลงเพจว่าโลอันถุงหนึ่ง 10,000 ว่าซั่น โพสต์ลงเล่นซื่อๆเลยพี่น้องเอ้ย มีคนซื้ออีหลีก็ดีคือกัน พอได้บัตรเติมเงิน ถ้าบ่มีแล้วก็อย่า <laughs> ว่างๆโพสต์ลงเฟซว่าถุงหนึ่ง 10,000 กีบว่าซั่น 10,000 กีบก็คือ 30 บาท 35 บาทพี่น้องเอ้ย ฮอดยามหมากกะทันก็กินหมากกะทันจนเบื่อ บรรยากาศลมพี่น้องเอ้ย เข้าฮ่มแล้วก็หนาว ออกแดดแล้วก็ฮ้อน แดดแฮงหลายพี่น้องเอ้ย แดด แดด
กำลังสิยำกล้วยตานีพี่น้อง ตัดแล้วก็ผาน
ตอนนี้เฮาเอาอันนี้ออกซะก่อนเนาะ เอาข้างๆมันนะพี่น้อง ที่ว่าเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยม เฮาเอาออกซะก่อนเนาะ
เอาเหลี่ยมมันออกก่อน
แม่น เหลี่ยมออกก่อน
บ่าวต่ายก็บ่มักคือกันพี่น้องเอ้ย มีเหลี่ยม <laughs> คันเหลี่ยมหลายแล้วบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
มีเล็กน้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เหลี่ยมหลายบ่ได้เลย
มีเหลี่ยมเลยเลยบ่ได้ได้คนเฮา
โอ้ กลมเลยบ่าวต่าย <laughs> บ่ต้องเหลี่ยม คนซื่อพ่อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิเฮ็ดสูตรใหม่พี่น้องเอ้ย นี่สิตำกล้วยใส่กับ
หมากกะทัน โอ้ๆ
แซ่บ
พุทรา
เฮาบ่ได้ตำแต่โดนแล้วเนาะ จัดไปมื้อนี้
ตอนนี้ก็ผานหลายหมากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ทำไมจะว่าพ่อบ่จัก
ตำกล้วยตานีกับอิหยังเกาะ
ใส่หมากกะทัน ถ้าเบิ่งเลยว่ามันจะออกมา
เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่าวต่ายบ่เคยจักเทื่อบ่
ตำกล้วยตานีก็คือตำแต่กล้วยตานี
ใส่หมากกะทันพี่น้องเอ้ย รับรอง ใส่ทีละลายในหมากกะทันก็ได้
ยำแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง นี่ตอนนี้กำลังยำ มาเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใด เฮาก็ <laughs> บ่เคยเห็น
รับรองว่าฝีมือสิแซ่บบ่หรือแนวใด ปลาแดกหายแม่ยายจื้อนี่บ่อยากปานใดเด้อพี่น้อง บ่แม่นปลาแดกปรุงเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดแบบซี้เลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เจ้ายำแนวใดซะ
สิยำประมาณนี้แหละ
บ่แม่นมืออาชีพได้พี่น้องเอ้ย น้ำนี่เฮาแช่เกลือข้างในได้
ใส่ เอาเกลือใส่เนาะ
ถ้าบ่เอาเกลือใส่แล้วมันสิดำ มันสิแหลก
นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังสิตำพ่อพี่น้อง เพิ่นยำแล้วแหละ
กำลังสิตำหมากพริกพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือว่าเฮาบ่เคยเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อน
ใส่หมากพริกห่าวพริกดิบปนกันพี่น้อง
คือว่าเพิ่นว่าพาน้องไอคิวขึ้นมาขัวเฮือนให้ย่าหลังจากที่ได้กลับบ้าน ไอคิวขึ้นมาบ้าน ใช่
ตอนนี้กำลังบิดหมากพริกใส่
ใส่พริกดิบนำก่อน
โอ้ เอาพริกดิบใส่นำอีก
แม่น พริกกับพริกอ่อน บ่เผ็ดปานใดดอก
จัดไปผู้ กระเทียมลงไป
กระเทียมใส่หน่อยหนึ่ง
กระเทียมนิดหนึ่ง แล้วก็สิตำ ตำหมากพริกก่อนบาดนี้ ตอนนี้ก็ใส่ปลาแดกลงไป
ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่ ใส่โตลงไปอีก สามโต
นี่
ใส่ปลาแดกสามจอง ใส่โตมาอีกสามโต <laughs>
ใส่ชูรสลงไป
ผงนัว
พอ
ผงนัว 2 ช้อนชา
มะนาวใหญ่
โอ้
สดๆ
มะนาวสดๆจากต้น ใส่ลงไป บุ้ย
อุ้ยตกเลย
ใส่ลงไปเลยเบิดหั่นแหละ
อืม
น้ำตาลตามลงไปอีก
ครับ
น้ำปลาลงไป จวด
โอ้ สิบ่เต้นบ่เนาะอันนี้
เพิ่นสิใส่กล้วยตานีลงไปอีก
กล้วยนี่
กล้วยตานี
พอเจ้าได้หาเราบ่อายกล้องบ่ ฮะ พอเจ้าบ่เคยหาอย่าง
ใส่กล้วยตานีลงไปพ่อพี่น้อง แล้วก็ใส่หมากกะทันลงไป
เป็นปีเลย
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดแบบซี้เนาะ
เด็ดมะกะทันลงเลย
แต่ว่าเจ้าคือสิบ่เคยตีจักเทื่อเนาะ
มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
บ่ปกติเฮาสิตำ พริกแล้วเฮาสิตำหมากกะทันเลยพี่น้องเฮาลืมสูตร แบบนี้มันก็สิแตกใส่ตาเฮาพี่น้องเอ้ย
<laughs> มันสิแตกใส่ตาเพิ่น สงสัยสิได้เอากันน็อกมาให้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กันไว้เข้าตา หมากกะทัน แซ่บๆนำกันโลด ถ้าเบิ่งรสชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นแนวใด
แม่น ถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้องแป๊บนึง
นี่ตอนนี้ก็ตำเลยพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกัน
เบิดเรียกหวย
สิแซ่บหรือบ่แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ตอนนี้ก็กำลังตำอยู่
ให้มันแจ้งครับ
แกะเห็นมันก็อยู่
ไป ไปบ่หนูบ่าว
เพิ่นคือยื้อไปซั่นเนาะ <laughs> เพิ่นคือยื้อไปซั่นเนาะ
ยังมันเข้าตาเนาะ
ย้านมันเข้าตาเพิ่นว่า อ้าวตำเข้าไป
ขอตำนั่นกระทันก่อนพี่น้องเอ้ย
จวดๆโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากะถือกินบักนาว หอมๆนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้
นี่ได้ที่เรียบร้อยบัดนี้
ถ้าเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิออกมา นี่พ่อพี่น้องเทออกมาเลย ก็สิประมาณนี้แหละ
เรียบร้อยจ้า
อันนี้คือตำบักทันใส่กล้วยตานี ครั้งแรกในชีวิตที่เคยกินพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่ง เพิ่นสิชิมให้เบิ่ง ว่าเป็นแนวใด
เบิ่งสิซิมให้เบิ่ง ซิมให้เบิ่งเลยเนาะ แซ่บ ให้บ่าวต่ายซิมก่อน
ชิมเรียบร้อยพ่อแม่ แซ่บ <laughs>
แซ่บจ้า
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็สมมาพาควรเนาะ เฮาสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายด
สบายดีี